โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ เจได้อยู่สิบได้อยู่ โอ้โห มันให้อยู่แล้วคูณสิบอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคูณสิบเรียบร้อยคุณผู้ชม
จริงไอ้ค็อกเทลอะแต่แต่ถ้ามันไม่จ่ายคือมันดูดสะบัดเลยอะดูดสะบัด ดูดแทบร้องไห้อะทุกคน โอเคโอเค ก็กราบสวัสดีกันอีกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยเหมือนกันทุกวันทุกรอบที่เราเจอกันนะฮะวันนี้พบกับผมบิ๊กวินสล็อต วันนี้จะมาเล่นเป็นทางด้านของเกม Cocktail Night หรือว่าค่ำคืนของค็อกเทลนะวันนี้ทุนมาที่ ห้าสิบ เค นะวันนี้เราจะมาเราจะไม่ซื้อนะทุกคน เราจะมาปั่นนะปั่นแบบ ปั่น ปั่นเลยอะ่ะเออปั่นเข้าฟรีเลยนะ เรากะมาแบบว่า บึมบั่มบึมบั่มเลยนะทุกคน โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยกันเลยดีกว่าไป เราจะมา bet ตันที่สี่ร้อยเลยนะ ดูว่าไอ้ค็อกเทลสาวค็อกเทลคนนี้เขาจะยังไงกับเรานะทุกคน ก็คือแต่ก่อนอะสมัยก่อนอะค็อกเทลเป็นเกมที่แบบ ผมชอบมากเลย เข้าฟรีก็ง่ายจ่ายนอกก็โหดแต่ตอนเนี้ยจ่ายก่อน เอ้ยเพื่อน โอ้โหสามสิบหมุน ว่าวไปแล้วยี่สิบเก้า โอ้โห มันเป็นอะไรเนี่ยค็อกเทลค็อกเทลคนเก่าเราหายไปแล้วนะทุกคน คือมันเป็นเกมที่แบบ ถ้าได้แตกอะแตกโหดจริง แต่ถ้าได้ถ้าได้แหลกเนี่ยก็แหลกโหดเหมือนกันนะ โอ้โหโอ้โห คือจะไม่จ่ายเลยหรือไง ฮะ เออโอ้ยคือแต่ก่อนอะ ข้างนอกก็แบบจ่ายดีข้างในก็แบบ แล้วเข้าฟรีอย่างง่ายแต่ก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วไง ค็อกเทลคนเดิมอะคือ โอ้โห เฮ้ยเพื่อน จ่ายหน่อยก็ได้ เพื่อน เออ โอ้โหนี่เราหมุนว่าวมารัวๆเลยนะ โอ้ โอ้ หนัก หนักเลยฮะ โอ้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 ไอสาวค็อกเทลวันนี้โอ้ โอ้ มันเอาเราหนักเลยฮะ ก็คือเราโดนสองหมื่นอย่างรวดเร็วนะทุกคน ยังไม่เห็น big win แม้แต่สักครั้ง เอาหน่อยดิ big เออ ไหลหน่อยดิ อุ้ยไม่สิบแถวหนึ่งวะ ถ้าสิบแถวหนึ่งมันจะเป็น วาย นะ ก็คือรูปแบบเกมมันก็จะแบบว่าจ่ายแล้วก็เปลี่ยนเป็น Y นะทุกคน Y ก็จะเป็นตัวคูณข้างล่างเห็นปะเป็นที่มันเป็นแก้ว ยิ่งยิ่งมันจ่าย Y หลายๆรอบตัวคูณมันก็ยิ่งขยับนะ เออ มันเริ่มคูณ เอ้ยไม่ใช่เริ่มคูณ เริ่มคืนเรามาแล้วว่ะ ไป ไปกันต่อฮะ จนกว่าจะได้เห็นฟรีอะฮะ ก็คือถ้าไม่ได้เห็นฟรีวันนี้ไม่เลิก บอกเลย โอ้โห โอ้โห เพื่อน อุ้ยทำไมมัน เดี๋ยวนี้ทำไมมันว่าวอย่างเงี้ย แบบ มันรัวๆเกินไปอ่ะ เฮ้ย ค็อกเทล คุณเป็นอย่างนี้ผมจะไม่มาเล่นคุณอีกนะ เฮ้ย โอ้โห ดูดิ มันจะ มัน โอ้ มันจะ โอ้ย มันไม่จ่ายเลยอะ ดูดิ เออ จ่ายหน่อย คือมันจ่ายโหดนะ ถ้ามันได้จ่ายอะ แต่มันไม่จ่ายอะดิ นี่แหละปัญหานะทุกคน โอ้โห โอ้โห ลงมาสองหมื่น ยังไม่เห็นสักฟรีฮะทุกคน โดนไปแล้วนะสามหมื่นนะ ยังไม่เห็นสักฟรีเลยฮะ ก็คือจ่ายก็ไม่จ่าย ฟรีก็ไม่เข้า เอายังไง เอาให้หมดเลย อะ ไม่ต้องเข้านะฟรีอะ เออ เออ นึกว่าจะเอาซะหมดนะทุกคน คือเวอร์เกินอะ รับเออ สวย นี่นี่นี่เนี่ย เต็มแผ่นหนึ่งกระดาน เออ ให้อภัย ให้อภัยฮะ คือมันจะจ่ายแค่แบบเปิดแรก สองเปิดแรกแค่นั้นเนี่ย เออ แล้วมันก็ว่าวรัวๆฮะ สไตล์เขาเลย ค็อกเทล เออ เอาหน่อยตัวแพง อืม มาอีกหมื่นหนึ่งสวย โอเค ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ ที่เหลือก็ว่าวรัวๆแล้วฮะ ก็คือเรา เราไม่ได้เห็นหรอก คูณหก คูณแปด คูณสิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้ามันมาก็ ก็ถือว่าเป็นโชคดีอะ แต่มันไม่มาหรอก จริง ไอ้ ไอ้เกมเกมเนี้ย มันเหลี่ยมฮะทุกคน โอ้โห เข้าฟรีแรกนะ โอ้โห จ่ายมาที่ห้า หกหมื่นนะ ถือว่า ถือว่ายัง ยังดีนะทุกคน เพราะมันเอาเราค่อนข้างหนักนะ แบบเอาเราหนักเลยอ่ะคือผมอุ้ยเอ้าเข้าอีกหรือเปล่าอึ๊บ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  อุ้ยอีอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอทำแห่งทำกระดานเลย สวย อุ้ย จ่ายนอกมาห้าหมื่นเฮ็ดเค เนี่ยเห็นปะถ้ามันได้จ่ายอ่ะ สวยฮะผมว่าได้เลิกละ เข้าฟรีเนี่ยมึงจ่ายเท่าไหร่กูก็เลิกไม่อยู่ละ คือเวลาเล่นแล้วมันไม่จ่ายมันโคตรหัวร้อนเลยนะจริงๆแบบ เราคนเล่นเราจะรู้กันนะทุกคน เวลาเล่นแล้วไม่จ่ายโคตรหัวร้อนอ่ะโอ้ยบิ๊กวินสวย โอเคโอเคให้อภัยให้อภัย แต่ผมไม่มาย้ำแน่ คือผมไม่ชอบที่เกมที่แบบ มันไม่จ่ายอ่ะเออ แต่มันมันมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อตนี้ อุ้ม เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลย ก็คือ ก็คือเรียงอย่างเงี้ยแม่งมายาก มากๆมากถึงมากที่สุดอ่ะแบบวายสี่แถวอ่ะโอ้ย ร้อยสามสิบเคฮะทีเดียวเนี่ยเห็นปะ ถ้ามัน ถ้ามันจ่ายมันจ่ายอลังการจริงไอ้ค็อกเทลอ่ะแต่แต่ถ้ามันไม่จ่ายคือมันดูดสะบัดเลยอะดูดสะบัด ดูดแทบร้องไห้อะทุกคน โอเคโอเค อุ้ยจ่ายมาห้าร้อยกว่าเท่านะทุกคน โอเคฮะ พอฮะ สำหรับคลิปนี้ เราเพียงพอแต่เพียงเท่านี้ว่าโอ้มันไม่เข้าหรอก ทำเป็นเอ้า พอมันจะเข้ามันก็เข้ารัวๆเลยเหรอ เออ มาอีกดิ มาอีกดิ เฮ้ย เออ โอ้โห เวอร์ เข้าโคตรเวอร์อ่ะ คือบอกจะหนีนะมันมันให้เราเข้าอีกรอบเนี่ย ช่วงแรกๆมันอย่างนี้เลยนะ ช่วงมันมาใหม่ๆอ่ะค็อกเทลอ่ะ แบบนี้เลยนะ ก็คือเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้ว่าจะหนีอ่ะก็คือเราไม่เราจะไม่ได้เจอกันอีกแค่นั้นแหละ โอ้โหทุนทุนเรามาแบบ ห้าหมื่นเองนะทุกคน เข้าฟรีจ่ายแบบรัวๆเลยคือปกติอ่ะไม่ไม่ไม่ได้เห็นอย่างเงี้ย ปกติคือเข้าฟรีคือแบบ ฟรีเกลือฟรีเกลือฟรีเกลืออย่างเดียว กดข้ามเลยยังไงก็ไม่จ่าย พอครับ สำหรับคลิปนี้ อิ่มอิ่มมาก กำไรสี่แสนนะทุกคน โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอเพียงเท่านี้ดีกว่าทุกคน เฮ้ย เวอร์ไอสาวค็อกเทล ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดติดตามไว้นะว่าจะไปเล่น เกมทุนหนักทุนหนาเกมอะไรต่อนะ โอ้โหแต่แบบยังอึ้งไม่หายเลยนะจริงๆ โอเคครับไว้ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย